รรท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายเลิศศักดิ์พัฒนาชัยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพักเพื่อไทยขออภิปรายต่อยัติด่วนที่ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาการวิสามันเพื่อพิจารณาศึกษาผลกระทบหากรัฐบาลจะอนุมัติลงนามในข้อตกลง CPTPP ท่านประธานที่เคารพครับ ทุกครั้งที่รัฐบาลจะนำเรื่อง CPTPP เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีจะมีหลายภาคส่วนในสังคมออกมาแสดงความคิดเห็นคัดค้านโดยตลอดดังนั้นเมื่อท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราหลายท่านได้ นำยัติด,ด่วนนี้เข้ามาให้สภาได้ร่วมกันพิจารณาก็จะเป็นประโยชน์ท่านานครับวิวัฒนาการของ CPTPP อาจจะบอกได้ว่ามาจากข้อตกลงไทย US FTA ที่รัฐบาลเราอยากจะเข้าร่วมเพื่อขยาย การค้าการลงทุนได้รับสิทธิทเสพิเศษจากสหรัฐอเมริกาภายหลังเป็น TPP ซึ่งเริ่มโดยอเมริกาและเมื่ออเมริกาถอนตัวออกไปเรามีความสนใจที่จะเข้าร่วมเพราะเหตุบอกว่าเงื่อนไขข้อจำกัดในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาผ่อนคลายลง ท่านประธานครับถ้าถามผมว่าคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะเข้าร่วมในข้อตกลง CPTPP ณนะตอนนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีอีกหลายประเทศที่เราอยากจะร่วมค้าขายด้วยเข้าร่วมในข้อตกลงนี้แต่ผมตอบตอนนี้ได้เลยครับว่าเราไม่มีความจำเป็นในตอนนี้ที่จะต้องเข้าร่วม ข้อตกลง CPTPP เพราะว่าเหตุผลที่รัฐบาลหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นหลักๆเช่นถ้าหากเข้าร่วมข้อตกลงนี้จะทำให้ GDP ของประเทศไทยเติบโตขึ้น0.12%แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเปรียบเทียบกับเหตุผลของการเข้าร่วม CPTPP ของเวียดนามเขาบอกว่า เวียดนามบอกว่าคาดการ GDP จะเติบโต1.3อันนี้เห็นข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจนว่าของเราเติบโตคาดการเพียง10.12และในขณะเดียวกันครับณปัจจุบันนี้มี11ประเทศที่อยู่ใน CPTPP <อ>ท่านประธานทราบไหมครับ11ประเทศมีอยู่9ประเทศแล้วที่มีข้อตกลง ทางการค้าร่วมกับประเทศไทยมีเพียงแค่แคนาดาและเม็กซิโกเท่านั้นครับที่เรายังไม่มีข้อตกลงทางการค้าร่วมแล้วถามว่าคุ้มหรือไม่ที่จะเอาความเสียหายทางเศรษฐกิจฐานรากที่พี่น้องประชาชนจะต้องได้รับผลกระทบมาแลกกับการเพิ่มมูลค่าของการลงทุนร่วมกันกับทาง แคนาดาและเม็กซิโกแค่2ประเทศผมจึงอยากจะชี้ให้ท่านประธานได้เห็นถึงความกังวลของหลายภาคส่วนในสังคมตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี2560ที่มีความพยายามที่จะเข้าร่วม CPTPP และรัฐบาลไม่สามารถจะชี้แจงให้หลายภาคส่วนนั้นได้เห็นความกระจ่างและมีความจำเป็นที่จะเข้าร่วมเลยนะครับ อันแรกที่อยากจะเรียนก็คือว่าความบกพร่องของกรมเจรจาธุรกิจการค้าครับที่ไม่สามารถจะชี้แจงให้เห็นถึงความจำเป็นแล้วก็หักล้างข้อกังวลของพี่น้องในสังคมเลยหลายประการครับในประการแรกครับถ้าเราเข้าร่วม CPTPP จะทำให้ประเทศไทยจะต้องเข้า เป็นอนุสัญญาคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่หรือว่า u พ o v 1 9 9 1โดยอัตโนมัติซึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้นําเสนอท่านประธานไปแล้วว่าถ้าเข้าร่วมจะส่งผลให้พี่น้องเกษตรกร,ร,กรที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ไม่สามารถจะเก็บเมล็ดพันธุ์ที่เหลือไว้เพาะปลูกในฤดูการถัดไปได้ นั่นจะส่งผลให้ต้นทุนในภาคเกษตรซึ่งเป็นภาคเกษตรคือภาคหลักของพี่น้องชาวไทยจะได้รับผลกระทบประการที่สองครับเรื่องของความมั่นคงทางสุขภาพระบบสุขภาพและระบบหลักประกันสุขภาพก็คือการเข้าถึงยาและการใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรยาที่เรียกว่า compulsory licensing หรือ CL ซึ่งในรายละเอียดของการใช้สิทธิเหนือสิทธิบัตรยานั้นโดยหลักของ cptpp นั้นให้ความคุ้มครองอยู่ครับแต่ยังมีข้อความต่อท้ายบอกว่ายังจะต้องมีการชดเชยให้กับเจ้าของสิทธิบัตรยาตามสมควร หมายความว่าถ้าเราได้มีการใช้สิทธิ์ CL แล้วเรายังต้องมีการชดเชยให้เจ้าของสิทธิบัตรยานั้นซึ่งจะตามมาด้วยการฟ้องร้องครับเพราะจะประเมินราคากันอย่างไรนี่คือประเด็นเรื่องของสุขภาพซึ่งหลังจากที่ผมได้อภิปรายเสร็จแล้วท่านในแพทย์โอชิตเกียรติกล้องชูชัยของพรรคเพื่อไทยก็จะมาขยายความในเรื่องของ สุขภาพนี้ต่อนะครับประการต่อมาครับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ government procurement ครับจะต้องมีการยกเลิกการใช้สิทธิ์ขององค์กรเพสัชกรรมหรือการมีการเปิดตลาดการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐให้กับผู้ประกอบการจากประเทศอื่นครับและมีสิทธิพิเศษไม่ให้มีสิทธิพิเศษของผู้ประกอบการไทยเหนือประเทศอื่น และเรื่องสุดท้ายครับก็คือจะมีปัญหาครับประเด็นของเรื่องแรงงานซึ่งใน CPTPP นั้นให้สิทธิแรงงานต่างด้าวครับจัดตั้งสหภาพแรงงานได้ซึ่งกฎหมายไทยเองไม่ได้รองรับไว้นี่คือข้อกังวลที่หลายภาคส่วนในสังคมยังไม่ได้รับความกระจ่างจากทางรัฐบาลดังนั้นโอกาสที่จะให้ความเห็นชอบในเรื่องของการ เข้าร่วม CPTPP นั้นยังเป็นประเด็นที่จะต้องพิจารณาอีกต่อไปครับกบขอบพระคุณท่านประธานครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like s แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ